กำลังแตกยอดแตกใบสวยทีเดียวเลยค่ะสำหรับฟิโลเดนดรอนดาบเงินค่ะ จะเรียกว่าฟิโลเดนดรอนใบเงินหรือว่าฟิโลเดนดรอนฮาสตาตัมก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ตัดยอดมาปักชำค่ะคุณผู้ชมกำลังแตกขึ้นมาแตกใบใหม่มาสวยทีเดียวเลยค่ะโดยลักษณะของใบที่โดดเด่นสะดุดตาค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีใบที่เรามองดูแล้วคล้ายกับสีเงินเลยค่ะ ใบนั้นจะยาวคล้ายหอกหรือว่าดาบค่ะ โคนใบจะเว้าลึก ปลายใบจะแหลม สีเขียวอมเทาค่ะ ยิ่งเมื่อสะท้อนแสงแล้วก็จะดูคล้ายกับสีเงินทีเดียวเลยค่ะ เส้นกลางใบของเขาจะมีลักษณะเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนก้านใบนั้นจะมีลักษณะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นใบด้านล่างก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเขาแตกใบใหม่ยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ช่วงของใบชุดใหม่ที่ออกมานี่จะสวยงามมากเลยค่ะ ลักษณะคล้ายกับหอกกับดาบเลยค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่การปลูกเลี้ยงดูแลก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่ดูแลได้ง่ายค่ะคุณผู้ชม เขาจะชอบดินที่มีความร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะแม่นางจะใช้วัสดุปลูกที่เป็นเปลือกมะพร้าวสับผสมกับดินร่วน แล้วก็จะมีอินทรีย์วัตถุผสมค่ะ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักผสมคลุกเคล้า แล้วก็ปักชำในส่วนของยอดหรือว่ากิ่งต้นของเขาค่ะ ที่เราตัดหั่นมานะคะ เอาปักชำก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้สวยงามทีเดียวค่ะ ส่วนการรดน้ำจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำท่วมขังแฉะค่ะ การรดน้ำแม่นางจะรดน้ำในตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม รดวันละครั้งค่ะ ก็ดูที่วัสดุของเรานะคะ ถ้าเจอฝนก็วันนั้นก็งดการรดไปค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ จะปลูกไว้ในที่กลางแจ้งก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ลักษณะของใบนั้นจะไม่สวยเหมือนกับเราปลูกไว้ในที่ที่มีแสงแดดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นแดดรำไรค่ะ ต้นแล้วก็สีของใบนั้นจะเขียวสวยอวบอิ่มทีเดียวเลยค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะคุณผู้ชม จะตัดเอาในส่วนของยอดหรือว่าตัดในส่วนของต้นที่เลื้อยออกมาเป็นท่อนๆนะคะ เอามาปักชำได้เช่นกันค่ะ ก็ปลูกติดง่ายเหมือนกันนะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยดูแลบำรุงแม่นางจะใส่พวกปุ๋ยออสโมโคสค่ะ บางทีก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เร่งการเจริญเติบโตก็จะมีใส่แค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แค่นี้ต้นก็สวยเหมือนกันค่ะ เรามีน้ำหมักต่างๆก็สามารถนำมาผสมรดราดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ช่วงที่เรากำลังเร่งเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ ก็อาจจะใส่พวกปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปสักเล็กน้อยค่ะ เดือนละครั้งค่ะ ไม่ได้ใส่บ่อยค่ะ ใส่แต่เพียงเล็กน้อยเพราะเรามีพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเสริมอยู่แล้วนะคะ ต้นของเขาก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ การปลูกเลี้ยงสามารถปลูกเลี้ยงในกระถางหรือว่าจะเอาลงแปลงหาเสาหรือว่าที่ปักให้เขาเลื้อยขึ้นไป หรือจะปลูกอิงอาศัยกับต้นไม้ใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ ให้ต้นของเขานั้นเลื้อยเกาะไปตามต้นไม้สวยงามทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าโตอีกสักนิดนึงนะคะแม่นางก็จะเริ่มหาไม้มาปักให้เขาเลื้อยแล้วค่ะ เพราะถ้าปล่อยไว้ก็จะเฟื้อยไปตามดินก็จะไม่สวยงามนะคะ ในช่วงขึ้นมาสักประมาณฟุตหนึ่งเราก็เริ่มหาที่มาปักให้เขาได้เลื้อยได้เลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นค่ะคุณผู้ชม เขาจะฟอกอากาศในบ้านของเราให้บ้านของเรานั้นสดชื่นค่ะ อากาศจะสดชื่นแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในบ้านให้กับเรานะคะ แถมชื่อก็ยังเป็นมงคลอีกด้วยค่ะ เป็นไม้ที่เสริมโชคลาภแล้วก็ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านของเราไปค่ะ ด้วยลักษณะของใบที่เป็นสีเงิน ก็เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านค่ะ แล้วก็ใบที่มีลักษณะที่คล้ายกับดาบ ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้กับคนในบ้านให้กับผู้อยู่อาศัย ให้มีแต่ความสงบร่มเย็น รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่น่าปลูกทีเดียวค่ะสำหรับฟิโลเดนดรอนใบเงิน หรือว่าฟิโลเดนดรอนดาบเงินค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ